สวัสดีทุกคนจะบอกว่าในคลิปนี้ก็จะเป็นภาค 3 ของการที่เราเนี่ยจะมาทำการแต่งตัวเลียนแบบคนใน Brookhaven แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นภาค 3 แล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราเนี่ยจะแต่งตัวเลียนแบบเหมือนคนใน Brookhaven แค่ไหน แต่ครั้งนี้เนี่ยในคลิปนี้ขอเป็นแบบว่าแต่งตัวเลียนแบบที่เน้นแต่งตัวเลียนแบบผู้ชายก็แล้วกันนะเพราะว่าเมื่อตอนภาค2เนี่ยเราแต่งตัวเลียนแบบผู้หญิงเยอะไปหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคนี้เราก็จะมาเน้นแต่งตัวเลียนแบบผู้ชายแล้วกันแต่จะบอกว่าเรามาเจอผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือจะบอกว่าเธอแต่งตัวได้แบบว่าน่ารักมากอะ่ะจนทำให้แบบว่าอยากแต่งตัวเลียนแบบเลยงั้นเดี๋ยวขอแบบว่าลองแต่งตัวเลียนแบบเธอคนนี้ก่อนไหมอันดับแรกนะเราเปลี่ยนสีผิวก่อนนี่สีผิวก็ต้องเป็นเหมือนเธอตอนแรกบอกว่าอยากจะไปแต่งตามผู้ชายใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เราไม่เห็นว่าเธอคนนี้เนี่ยแต่งน่ารักมากแต่คราวนี้เนี่ยเราเอาแบบว่าพวกเครื่องประดับที่พี่นิวใส่ไว้เนี่ยออกไปก่อนดีกว่านะอ้าวตอนนี้เปลี่ยนเป็นผมสีขาวแล้วทุกคนผมสีขาวแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะเราต้องเปลี่ยนสีชมพูออกสีอะไรทำไมเปลี่ยนสีผมบ่อยจังเลยโอ้เดี๋ยวผมก็เสียหมดหรอกตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพูใช่ไหมเราก็ไปเสิร์ชหาผมสีชมพูรู้สึกว่าหน้าของเธอเนี่ยจะเป็นหน้าแบบ หน้าแบ๊วๆนะรู้สึกว่าหูฟังนี่คือเป็นหูฟังแบบสีขาวแล้วก็มีโบใช่ไหมก็ทำการพิมพ์หูฟังไปเลยแล้วหูฟังก็ขึ้นมาประมาณ 1,800 อย่างโอ้โหแล้วแบบไหนคือหูฟังแบบเธอนี่เลยเราก็ใส่เป็นหูฟังสีขาวแบบนี้แล้วกันนะเพราะว่าเราหาหูฟังแบบเธอไม่เจอและคราวนี้เนี่ยก็เสื้อรู้สึกว่าเสื้อเนี่ยเป็นเสื้อแขนยาวสีขาวแล้วคราวนี้เธอก็เปลี่ยนเป็นเสื้อแขนสั้นสีดำงั้นเดี๋ยวอ้าวตอนนี้เปลี่ยนเสื้ออีกแล้วเป็นเสื้อเกาะอกสีดำเสื้อเกาะอกสีดำอย่างนั้นเหรอมันก็ไม่เหมือนนะมันก็คล้ายๆแต่มันก็ไม่เหมือนกางเกงอุ้ยเราเจอกางเกงแบบเธอแล้วเนี่ยคล้ายๆกันคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนนะแต่ว่าคล้ายกันแต่ว่าตอนนี้อ้าว <laughs> เพื่อน เฮ้ยถามจริงจะเปลี่ยนกี่ชุดเนี่ยเฮ้ย อ่ะแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนทรงผมเป็นทรงผมสีชมพูแบบสั้นแล้ว เอ้ยนี่เราคิดผิดคิดถูกนี่ที่มาตามเธอเนี่ยเฮ้ยที่มาแต่งตัวตามเธอนี่เอาเจอทรงคล้ายๆกัน <laughs> เราจะไม่อดทนแล้วนะเราจะหมดความอดทนแล้วเพื่อนแต่ครั้นี้รู้สึกว่าเธอเนี่ยน่าจะประมาณ80 ชาตินะกว่าจะแต่งตัวเสร็จนะเพราะว่าตอนนี้เธอก็เปลี่ยนเสื้ออีกแล้วนะงั้นเราขออนุญาตไปแต่งตัวตามคนอื่นก่อนแล้วกันนะนี่เป็นไงเปลี่ยนเสื้ออีกแล้วอ่ะเปลี่ยนไม่หยุดเลยคราวนี้แล้วเราก็มาเจอผู้ชายคนนี้นะก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองแต่งตามผู้ชายบ้างเพราะปกติเนี่ยเราแต่งตามแต่ผู้หญิงใช่ไหมเราต้องทำการเปลี่ยนรูปร่างให้เหมือนกับรูปร่างของผู้ชายคนนี้อะรู้สึกว่าทรงผมเนี่ยทรงผมไม่น่าจะหายากนะทุกคนนะจะบอกว่าเสื้อเนี่ยจะพิมพ์ว่าไงดีเนี่ยพิมพ์ว่านูกับเกตเหรอ นูกับเกตอ่ะเพราะว่ามันเป็นเสื้อทุกคนเจอจะบอกว่าเจอ เราเจอเสื้อแบบเขาด้วยทุกคน แต่คราวนี้กางเกงเนี่ยโอ้โหกางเกงไม่ยากบอกเลยว่ากางเกงไม่ยาก กางเกงเนี่ยเป็นสีดำสีดำล้วนนะ แต่นี่ว่าใช้ท่าทางคล้ายๆนินจานะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะตอนนี้เราก็ท่าทางเหมือนแล้ว เสื้อเหมือนแล้ว เหลืออะไรเหลือหน้าตา ตอนนี้ก็ยังหาหน้าตาแบบเขาไม่เจอนะ แต่ว่ามันก็จะเจอคล้ายๆกันไง แต่มันก็ไม่ได้เหมือนสักทีเดียวนะ มันก็จะเจอคล้ายๆกัน รู้สึกว่าเขามีที่เกาะไหล่นะ เป็นแมวกับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขามีที่เกาะไหล่ด้วยอ่ะอ๋อนี่ไงมีตัวนี้เขามีตัวนี้นี่ไงใช่เลยเจอแล้ว นี่เป็นแมวตัวนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเดี๋ยวขอมายืนเทียบมันนะเพื่อนนะว่ามันคล้ายไหมก็คล้ายอยู่นะเอ้ยแมวก็เหมือนกันแมวเขาก็แบบนี้เหมือนกันนายมีแฝดนายดีใจเปล่าที่นายมีแฝดนะเพื่อนฮะก็จะมีแค่ตรงหน้านะที่ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะเพราะว่าหาไม่เจอนะแต่ว่าตรงอื่นนี่คือเราแต่งเหมือนเขาเกือบหมดแน่นอนเห็นไหมทุกคนเขามีแฝดแล้วเขามีแฝดแล้วคราวนี้เราก็เปลี่ยนท่าเดินให้เหมือนเขาด้วย <laughs> นี่เป็นไงบีบแตรทำไมอ่ะบีบแตรอ๋อนายจะให้เราขึ้นไปด้วยเหรอได้อะมาแสดงว่าเขาจะให้เราขึ้นไปด้วย <laughs> เราแต่งตัวเลียนแบบเขาจนเขาแบบว่ามาผูกมิตรกับเราแล้วเพิ่งสังเกตว่ารถตักเนี่ยควันดำมากเลยทุกคนนะรู้สึกว่าเป็นรถที่ทำลายมลพิษใน Brookhaven มากแล้วเขาก็ขับมาจอดตรงไหนเนี่ยจอดตรงหน้าร้านขายเสื้ออย่าบอกนะว่านายจะมาเปลี่ยนเสื้อเนี่ยเฮ้ยเราอุตส่าห์แต่งเหมือนนายนะนายยังจะเปลี่ยนเสื้ออีกเหรอนั่นไงว่าแล้วเชียว <laughs> งั้นเราขอเปลี่ยนกางเกงบ้างแต่ว่านี่มันเป็นแบบสุ่มไงทุกคนมันเป็นแบบสุ่มไงเอ้าสุ่มยังไงให้ไม่มีกางเกงเนี่ยเฮ้ยนายจะมาเปลี่ยนกางเกงได้ไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราก็แต่งตัวไม่เหมือนกันหรอกนะนายนะฮะแล้วกว่าเราจะสุ่มได้กางเกงเหมือนนายอุ๊ยอุ๊ยนี่ไงว่าแล้วดวงชะตาเรามันคล้องจองกันเห็นไหมนี่เราแบบว่าสุ่มกางเกงได้เหมือนนายเลยแล้วเขาก็บีบแตรอีกแล้วอะไรเนี่ยอ๋อจะให้เราขึ้นไปอีกเหรอ <laughs> แสดงว่าชัวร์แล้วแหละเขาอยากเป็นฝาแฝดกับเราจริงๆนะนี่พอเราขึ้นไปนั่งบนรถเขาก็ขับรถออกไปแต่ถ้าเกิดเราไม่ขึ้นมานั่งเนี่ยเขาจะบีบแตรเรียกเราเราก็รู้สึกดีใจที่เราเนี่ยได้มาแต่งตัวเหมือนนายแล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็นฝาแฝดกับนายถึงแม้ว่าวันหนึ่งเราจะต้องลากันว่าแต่จะเศร้าทำไมเนี่ยแล้วเขาก็ลงไปที่อะไรเนี่ยธนาคาร <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้นายอยู่ร้านเสื้อแล้วเราจะขับรถวนทำไมเนี่ยนายแค่เดินมาธนาคารก็จบแล้วเพื่อนเอ้ยดูเหมือนกับว่าเขาจะเข้าไปในธนาคารนะเราคงต้องล่ำลากันตรงนี้แล้วล่ะเพื่อนไว้เจอกันใหม่นะโอเคแล้วเขาก็ไปแล้วตอนแรกว่าจะแต่งตัวตามนายคนนี้นะนายผู้ชายคนนี้แต่เขามี Roblox เขามี Roblox ราคา 17,000 Robux ก็คิดว่าถ้าเกิดเราแต่งเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเขา 100% มีทั้ง headless มีทั้ง Roblox โอ้โหรวยจริงไม่จกตาแล้วก็มาเจอนายคนนี้โอ้โหคือแบบว่าแต่งตัวได้แนวมากนะหล่อบวกแปลกนะทุกคนเดี๋ยวแบบว่าลองมาแต่งตัวตามเขากันแต่ครั้นี้เนี่ย รูปร่างแบบนี้ใน Brookhaven เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะไม่มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นตัวบึกหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราแบบ ลองใส่ทรงผมแบบเขาเข้าไปแล้วกันเนาะซึ่งจะบอกว่าพี่นิวเนี่ยก็ได้ทำการก๊อป ID ทรงผมที่เหมือนของคนนี้เข้ามาก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเหมือนไหมนี่คือแบบว่าไปทำการก๊อป ID ทรงผมมาแล้วใช่ไหมจะบอกว่าทรงผมคือแบบเหมือนเลยนี่ทรงผมเหมือนเลยเห็นไหมส่วนเสื้อนั้นเสื้อก็ยังไงเอาเหมือนเลย <laughs> พิมพ์ search เจอแล้วเหมือนเลยทุกคนแล้วกางเกงเนี่ยกางเกงก็เป็นเหมือนสีดำล้วนนะอ้าวเฮ้ย <laughs> พอเราแต่งเหมือนเขาเขากลายร่างไปเหมือนกับว่าแต่งตัวตามปกอ่ะเข้าใจปะเหมือนกับว่าเขารู้ว่าเราแต่งตัวตามเขาไงก็เลยกลับร่างกลายไปเหมือนว่าแต่งตัวตามที่เขาแบบว่าแต่งนอกแบบอ่ะดูเหมือนกับว่านายคนนี้จะไม่ยอมให้เราแบบว่าแต่งตัวตามนะทำไมนะแต่งตามนายไม่ได้หรอถ้าเกิดนายก็แบนอะไรจีงอนและไปดีกว่าเขาไม่ยอมให้เราแต่งตัวตามด้วยความที่ผู้ชายใน Brookhaven เนี่ยชอบแต่งตัวสูงๆกันนะพี่นิวก็เลยออกไปเปลี่ยนอวตารให้เป็นถุงสูงทีนี้เนี่ยเราก็มาเจอนายคนนี้คิดว่าเราควรแต่งตามเขาดีไหมเหมือนกับว่าเขากำลังเคาะประตูบ้านใครอยู่เราลองแต่งตามเขาดีกว่านะเพราะดูแล้วเนี่ยเสื้อเนี่ย ลายเสื้อเขาเนี่ยคือแบบว่าหาง่ายมากส่วนกางเกงเหรอนี่ไงกางเกงกางเกงเราก็เจอแบบเดียวเขาแล้วเห็นไหมไม่รู้ว่าเขาจะเคาะหาใครเนี่ยเฮ้ยเคาะอะไรจังเฮ้ยนายเนี่ยเฮ้ยแล้วคราวนี้เขาก็ทำการกระโดดกระโดดกระโดดแล้วขอให้เราไปขี่คอด้วยความที่เราแต่งตัวตามเขาก็ทำให้เขาแบบว่าอยากจะมาเล่นกับเรานี่เป็นไงรู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยเหมือนนายเลยเฮ้ยไปไหนแล้วเฮ้ยนายไปขึ้นรถใครอ่ะใช่รถนายเหรอเพื่อน เพื่อนอ้าวเป็นไงเป็นการบีบแต่เราขึ้นรถอีกแล้ว <laughs> ว่าตอนนี้เรายังแต่งตัวตามเขายังไม่เสร็จนะไม่แน่ใจว่าเขาจะพาไปไหนอ๋อเขาพามาบ้านเขาแน่เลยนี่ไงพามาจอดรถในบ้านเลยนี่เขาพาเรามาบ้านเขาแต่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องแต่งตัวตามเขาให้เสร็จก่อนเพราะว่าเราเนี่ยจะเป็นแฝดนายเอาว่าแต่โอเคใช่บ้านนายใช่ไหมโอเคบ้านนายถูกต้องแล้วคราวนี้เราก็หาทรงผมสีขาวแต่รู้สึกว่าของเขาเป็นสีขาวแซมดำนะก็เลยทำการพิมพ์หาทรงผมสีขาวแซมดำคล้ายแล้วคล้ายแล้วเริ่มคล้ายแล้วแต่ว่าเขาเอาอะไรออกมาอีกเนี่ยเฮ้ยนายเดี๋ยวพึ่งดีนายเรากำลังจะแต่งตัวตามนายนะเฮ้ยแต่รู้สึกว่าเราเจอหมวกนะนี่เราเจอหมวกเหมือนเขาเหมือนไหมอ่ะก็คล้ายๆนะเป็นหมวกใช่เจอหมวกเหมือนเขาเลย แต่คราวนี้เหลืออะไร น่าจะเป็นเขามีฮูดใส่ด้วยแต่ว่าหน้าตานายแบ๊วมากเลยเนี่ยนายไปหาหน้าแบ๊วๆแบบนี้มาจากไหนเขามีฮูดใช่ไหมอ่ะแล้วก็ใส่ฮูดเข้าไปเหมือนหรือเปล่าเนี่ยแต่รู้สึกว่าฮูดนี้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรเอาใกล้เคียงไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้เราอยากได้หน้าแบบนายมากเลยหน้านายมันแบ๊วมากเลยเพื่อนก็เลยพิมพ์ไปว่าหน้าตาแบบคาวาอี้นะหรือว่าหน้าตาแบบการ์ตูนน่ารักเราเจอหน้าหนึ่งแบ๊วๆแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนนายมากนะนี่ไงทุกคนก็ทำการแต่งคล้ายเขาที่สุดแล้วก็ได้ประมาณนี้แต่จะบอกว่ารูปร่างเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันมากนะเพราะว่าพี่นิวเนี่ยเป็นรูปร่างเหลี่ยมๆใช่ไหมแล้วเขาก็ขอเราอุ้มอีกแล้วเป็นไงเนี่ยสังเกตไหมว่าพอเรามาแต่งตัวเลียนแบบผู้ชายเนี่ยส่วนมากผู้ชายเนี่ยจะแบบว่าจะชอบนะแล้วก็เหมือนกับว่าพาเราไปเล่นด้วยเพื่อนคือจะบอกว่าที่นั่งอ่ะเอา <laughs> เดี๋ยว โอ้ขับแบบนี้ชีวิตจริงจะไม่รอดนะเพื่อนนะก็แล้วทุกคนจะบอกว่าในคลิปนี้พี่นิวเนี่ยก็ได้มาทำการแบบว่าแต่งตัวเลียนแบบภาค3ซึ่งจะบอกว่าภาค3นี่ก็เน้นแต่งตัวเลียนแบบผู้ชายนะก็ทำให้เราได้รู้ว่าพอเรามาแต่งตัวเลียนแบบผู้ชายเนี่ยทำให้การที่จะมาเล่นด้วยกันใน Brookhaven เนี่ยเป็นเรื่องง่ายอ๋อพามาออกกำลังกายเป็นไงแมนแมนครับแมนแมนเตะบอลเอ้ยไม่ใช่แมนแมนยกน้ำหนักนี่เป็นไงเป็นไงแมนแมนพากันมาออกกำลังกายถ้าเกิดใครอยากให้ทำภาค4ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บนายจะไปไหนเพื่อนไปเลยเพื่อนไหนๆแล้วก็เป็นแฝดกันแล้วสรุปว่ามาออกกำลังกายต่อโอเคงั้นเราก็ยกน้ำหนักต่อกันแล้วกันนะนี่เป็นไงแต่งตัวตามผู้ชายก็ต้องมาเล่นอะไรแมนๆแบบนี้แหละเป็นไง up and down down and up เราก็ออกกำลังกายไปรู้สึกว่าเพื่อนเราก็ออกกำลังกายไม่หยุดเลย